วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา craft รองเท้าที่ทำให้เราสามารถวิ่งเร็วได้ใน map Fisch บอกเลยครับว่ารอมาโคตรนาน ดูดิ ยืนบนน้ำยังได้เลย เผ่ามังกร V4 รวมถึงเผ่า V4 tier 10 ทุกเผ่า ทั้งหมดนี้มีครบแล้วอยู่ใน V4 Shop ไก่ตัน map ตกปลาก็มีนะ เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ผมเล่น map Fisch มานะครับ ผมเนี่ยจะรู้สึกว่าทำไมตัวละครใน map Fisch เนี่ยมันถึงเดินได้ช้ามากๆนะครับผมเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ทันใจซะเหลือเกินนะฮะและเพราะเหตุนี้เองครับ ผมเชื่อว่าแอดมินเนี่ยเขาน่าจะเข้าใจหัวอกผู้เล่นอย่างเราๆนะครับ จึงได้มีการอัปเดตมาใหม่แล้วครับสำหรับรองเท้าวิ่งเร็วนะฮะรองเท้าที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะครับและสำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีหาของ craft รองเท้าชิ้นนี้กันครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะหาง่ายขนาดนี้นะฮะ ตอนที่ผมไปตกเอาของ craft เนี่ย ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าของ craft นั้นมีอะไรบ้างครับ มาดูกันเลย ของ craft ชิ้นแรกนะครับ ตกที่เกาะซันสโตนครับ นี่มันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะ กลมๆเหมือน อะไรวะ เครื่องปฏิกรณ์อาร์คที่อยู่ใจกลางหน้าอกไอออนแมนนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ อันนี้ตกที่เกาะซันสโตนนะครับ ชิ้นที่2ครับ นี่จะเป็นเหมือนถังออกซิเจนนะฮะ มันชื่ออะไรวะ <laughs> ไม่รู้อะครับไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยจะตกอยู่ที่เกาะเห็ดนะครับผม ส่วนชิ้นที่3นะครับจะเป็นรองเท้าครับ นี่มันจะเป็นรองเท้าแบบนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยตกอยู่มหาสมุทรนะฮะ จุดไหนก็ได้นะ ขอแค่ขึ้นชื่อว่ามหาสมุทรนะครับ เมื่อเราได้ของทั้ง 3 ชิ้นครบแล้วนะครับ เราก็แค่มารับ quest นะฮะกับดร.ออกโตออกโตเวสนะครับผม
ดร.ออตโต ออกเตเวียส
ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้แหละนะครับผม รับ quest นะฮะ แล้วก็ส่ง quest ครับ เมื่อเรามีของ craft ทั้ง 3 ครบแล้วนะครับ เรารับ quest และส่ง quest เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รับรองเท้านี้มาเลยนะครับ นี่เป็นรองเท้าแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งรองเท้านี้เนี่ยใส่แล้วนะครับ มันจะวิ่งเร็วกว่าปกติหลายเท่าครับ แต่ผมว่าไอ้รองเท้านี้เนี่ย มันต้องใส่คู่กับชุดนี้ โอ้โห โคตรเท่ ดูดิ แล้ววิ่งโคตรเร็วอ่ะ เป็นไงเดินเร็วมาก ท่านผู้ชมดูแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ต่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองถอดรองเท้าดู ถอดรองเท้านะ แล้วเดิน โอ้โห ดูดิฮะ นี่คือเดินปกติของตัวละครใน map Fisch นะครับ ดู แล้วเมื่อใส่รองเท้าปุ๊บ โอ้โห โคตรเร็ว เร็วมากๆอ่ะ เป็นไง โฮ เร็วเกิน มา เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ผมตกได้นะครับว่าผมตกจุดไหนนะฮะ จุดแรกครับเกาะซันสโตนครับผมตกอยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ ตกตรงนี้เลยแป๊บเดียวครับได้เลยนะฮะแต่แนะนำว่าต้องเปิดออโรราด้วยนะครับตกแป๊บเดียวครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ไม่คิดว่านานมากนะฮะก็จะได้นะครับผมจุดที่2ครับคือเกาะเห็ดครับเกาะเห็ดเนี่ยตกตรงไหนก็ได้นะตกตรงไหนก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะซึ่งจุดที่ผมตกเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้เลยตกแป๊บเดียวอะได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละแนะนำให้เปิดออโรรานะครับ และจุดที่3ครับจุดที่ได้ชื่อว่ามหาสมุทรนะครับตรงไหนก็ได้เลยครับจุดนี้จะตกได้เป็นรองเท้านะฮะตกตรงนี้ ถ้าได้มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจนะฮะสีเทาๆหรือสีดำไม่แน่ใจ <laughs> แต่ผมเห็นขึ้นเป็นสีเทานะ ฮะ เมื่อได้มาแล้วนะครับก็ไปคราฟนะฮะตามคลิปนี้เลยครับ ในที่สุดเราก็รวบรวมครบแล้ว
มาตรงนี้
มา
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาแล้วอุ๊ยเหยียบจมน้ำโอ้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  เกือบขึ้นไม่ได้
แล้วก็ไต่เชือกตรงนี้ขึ้นมา
ไต่เชือกตรงนี้ขึ้นไปครับโอ้เราตาม content creator ไปเขาจะนำทางเรา
เดินขึ้นบันไดมา
เดินขึ้นบันไดมา
มาแบบเท่มาแบบแอ๊กแอ๊ก
มาแบบแอ๊กแอ๊กแอ๊กรอแอ๊กรอ
เดินมาตรงนี้
เดินเข้ามา เดินเข้ามา เดินเข้ามาเนี่ยแล้วพี่จะให้ผมมาเองผมจะหาเจอไหมเนี่ย
มา เนี่ยบักล็อกเตอร์เนี่ย
คุยกับล็อกเตอร์
บักแขนซิเขาเรียกอะไรวะแขนแอสโทรทอยเล็ตเนี่ย
โอ้โหด็อกเตอร์ออกโตออกโตเวต
ดร.ออตโต ออกเตเวียส
<laughs>
อ้าวของหายไปแล้ว แล้วเราก็ได้ไอ้นี่มา ว้า
โอ้
ว
เฮ้ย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 โปโปโป โปโปโป
โอ้รองเท้าว้าว
โปวิ่งไวโปวิ่งไวแบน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 โปวิ่งไว
อวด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 เย้อะยังไม่บินละสิยังไม่บินละสิยังไม่บินละสิ
โอ โอ้ขิงว่าโอ้ขิงว่า
มาท่านผู้ชมครับเมื่อได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอารองเท้าเนี่ยมาอวดผู้เล่นในแมปธรรมดาดีกว่าครับเป็นไง มีรองเท้าวิ่งเร็วเหมือนเราเปล่าปุ๊บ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 อันแน่อันแน่อ้าวไม่สนใจหน่อยเหรอ เฮ้ยเรามีรองเท้าวิ่งเร็วนะเธอปุ๊บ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  มีเหมือนเราเปล่า มีเปล่ามีเปล่าเราวิ่งเร็วกว่าเธอเยอะเลยเห็นไหมเราวิ่งเร็วกว่าเธอเยอะเลยอะไรโชว์ปลา ไร้สาระนะรองเท้าวิ่งเร็วดู ผมไม่อยากทำร้ายเด็กว่ะปลาที่น้ำหนักเยอะสุดผมเนี่ยก็น้ำหนัก1 ล้านนะครับไอตัวแค่นั้นเนี่ยมันไม่ได้ครึ่งตัวที่ผมมีหรอกนี่เนี่ยเธอดูเราวิ่งเร็วไหมเธอเราวิ่งเร็วเปล่า สนใจเราหน่อยดิเธอเธอรู้ไหมเราตกนานแค่ไหนกว่าเราจะได้รองเท้านี้มาเธอรู้ไหมเนี่ยเธอวิ่งแข่งกับเราเปล่า วิ่งแข่งเปล่าวิ่งแข่งเปล่า มึงก็โชว์แต่ปลาตัวเดิมนั่นแหละวิ่งแข่งเปล่าเอ้ยวิ่งแข่งเปล่า ตุบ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  เดินช้าตามไม้ทันตามไม้ทันรู้สึกดีเดินเร็วฮะผมรู้สึกดีมากเลยที่ผมเดินเร็วได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินเร็วกว่าทุกคนในแมปเลยเป็นไง เจ๋งปะล่ะ มีปะล่ะมีเหมือนเราปะล่ะ เธอก็มีของดีนะเบ็ดก็เท่แสงไฟตรงนี้ก็มีแต่เธอไม่มีรองเท้าเหมือนเราอ่ะเฮ้ยแต่เอ๊ะมันตกไปตั้ง 14,102 เลยเหรอไอ้นี่ใช้สคริปต์ไม่ก็โปรชัวร์ถ้าตกได้เยอะขนาดนี้เนี่ยยอมรับความจริงมาซะว่าเองอ่ะแอบเล่นโปรใช่ไหม ใส่อุปกรณ์ดำน้ำมันไม่ได้ช่วยนะครับในถ้ำใต้น้ำเนี่ยคือลงน้ำไปก็ตายเหมือนเดิม โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆแหละนะฮะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถได้เจ้ารองเท้าวิ่งเร็วรองเท้านี้มาใช้กันนะครับบอกเลยว่าไม่ยากครับไม่จำเป็นต้องเปิดโชคอะไรมากมายนะฮะขอแค่คืนนั้นเป็นคืนออโรราท่านผู้ชมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตกได้ของคราฟแล้วก็ไปคราฟรองเท้าชิ้นนี้แล้วครับบอกเลยว่าง่ายมากนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้มาเนี่ยจากนี้ไปเราก็สามารถเดินเร็วๆได้แล้วนะครับผมไม่ต้องไปเดินช้าต้วมเตี้ยมเหมือนคนอื่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แล้วชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ